ครับผมสวัสดีครับครับ สวัสดีวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดกรกฎานะครับสองห้าหกสิบแปดนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่บ้านหนอง หนอง หินหนองหินหายนะครับนี่ครับ อ่าตำบล พรมสวรรค์นะครับ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ ตัวปั๊มตัวนี้เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับของค่ายแฮนดูโรนะครับ มวลน้ำสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด คิว สามารถย้อนลึกได้เลยครับ ตัวนี้ max speed อยู่ที่ร้อยเมตรนะครับ นี่เป็นจังไดนะครับนี่ อ่าเฮาลดจากท่อสองนิ้วเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อ safety สร้างบาดาลน้ำว่าน้ำสิขาดบ่นะครับ นี่ นี่นะครับโครงสร้างของเฮาเสาปูนสี่ต้นนะครับเหล็กกัลวาไนซ์หนึ่งจุดห้ามิลนะครับนี่ สี่ต้นสวยๆงามๆนี่นะครับนี่อ่า นี่นะครับมีมีเป็นสี่ต้นหมดแล้วครับสองต้นคือสามแผ่นเด้อครับนี่เออเอาสี่ต้นนี่นะครับ น้ำออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง แรงดันไฟนะครับ ขณะนี้ประมาณบ่ายสามสิบหกนาทีนะครับ บ่ายสามสิบหกนะครับ นี่นะครับโวลต์ของมันโอ้ยเหลียวบ่เห็น ร้อยเจ็ดสิบเก้าโวลต์นะครับความเร็วรอบนะครับสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับ แอมป์อยู่ที่ แปดจุดหก แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์เป็นยังไง แดดซ้ำนี่วัตต์กันยังเต็มอยู่ สามารถปรับขึ้นได้ก็ได้วัตต์ตัวนี้ครับ แต่ว่าทางโรงงานเขา safety ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อ่านะครับ เบรกเกอร์ของเขาเป็นค่ายซันทรีนะครับ นี่ มี surge protection relay กันฟ้าผ่า เขียนวันที่ไว้ให้พร้อมนะครับ ตู้เล็กเบอร์สองนะครับ กันความร้อนตัวนี้ต้องให้ทางพ่อเพิ่นหาผ้ามาปิดไว้จักหน่อย เพื่อบังเนี่ยนะครับ แผงก็ประมาณนี้นะครับเฮาใส่เอ็นแคมมินแคมในการล็อกนะครับนี่สิบ่ได้เจาะแผ่นนะครับ อาจสิมีหูจองปองจังแป้งแบบนี้ คือผมบ่ได้เจาะแผงนะครับนี่ คันเจาะแผงนี่คือประกันหมดนะครับ ทางโรงงานเขาบอกมาแล้ว เจาะแผงนี่ประกันหมดนะครับ เบิ่งน้ำสิขาดบ่นะครับ น้ำคือค่อยปั่นหยังเถอะเนาะบัดทีนี้ออกค่อยแล้วบัดทีนี้เห็นบ่ นี่ออกค่อยแล้วเป็นจังได จักหน่อยน้ำก็หมดสิบ่ได้เจาะใหม่ซะบ่ นี่นะครับนี่
มันไหลแห้งโพดบ่
เออนี่
มันไหลแห้งโพดน้ำเบิดจะได้จ่อไหมบ่
แม่นสเปคน้ำก็ นั่นแล้วนี่นี่เห็นบ่คันเฮาบ่ลดท่อ คันบ่ได้เจาะแอร์นี่เจาะน้ำวนนี่มันสิเบิ่งน้ำบ่ได้เลยครับแม่นเป่าขึ้นปานใดก็ คันพุ่งปากปากดีๆเห็นบ่ค่อยลงแล้วเห็นบ่ อืม
หน้าแล้ง
นี่
เอาไงหน้าแล้งมีปัญหา
นี่นะครับ ย้อนทั้งหมดอยู่ที่
ในเมื่อลักษณะ
เส้นที่เก้าผมย้อนบ่ได้นะครับนี่ เส้นที่เก้าย้อนได้ประมาณจัก สามเมตรนะครับบ่ได้ถึงสี่เมตรเลยนะครับ อันนี้ย้อนทั้งหมดนี่แปดเส้นนะครับ นี่นะครับ
แต่ว่าหน้าแล้งตาน้ำส่วนที่มันมีอะมันสิหมดไปแล
นี่นะครับ นี่
อยู่ตาน้ำ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเป็นยังไงจอน้ำวนอาบน้ำสิบ่ทันได้เข้าแห้งก็มีนะครับนี่นะครับ
ญาติอยู่ตาน้ เป็นตาน้ำตื้นไงครับ นี่คันมาอยู่แบบนี้ตลอดมันก็โอเคอยู่นี่
เห็นบ่ คอยเริ่มแต่แรกนี่พุ่งพักเบ้อ
นี่ที่จริงนี่แดงพี่
ถ่ายวิดีโองามเด้อพุ่งพักนะครับนี่นี่นี่เห็นบ่
เต็มเลยได้พ่อใหญ่ พุ่งคือบางหันเห็นบ่
อ่อนลงแล้วนะครับ
แบบนี้มันบ่แม่น บ่บ่บ่มันบ่พี่แล้ว
วิดีโอนี่สิอยู่ประมาณจักห้านาทีนะครับบ่เกินห้านาทีนะครับ
นี่คือปลาที่สุดท้ายในคลองไหล
บ่
ท่อเหลืองเขาก็ล็อกใส่อย่างดีนะครับนี่
นี่หัวมันหัวย่างนี่นะครับนี่แหละมองสะพานขามานนี่ละ
ครับครับ
นี่ก็ไปใกล้นี่
เออเป็นหน้ามันไหลมาจากไหนทางพุ่น
ขอบคุณสร้างบาดาลที่ลงท่อให้นะครับแต่ว่าบ่ถึกสเปคผมคือเก่าก็เอาขึ้นคือเก่า
ทางพุ่นไปพี่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนเฮ็ดเปลี่ยนครับผมลูกชายผมก็เฮ็ดเปลี่ยนคือกันครับ อืม เฮ็ดเป็นหมดแต่ว่าผู้ใดสิมีเทคนิคดีกว่ากันอันนี้คือ
น่ะเห็นบ่นี่ล่ะเบิดแล้ว มันบ่พุ่งคือบางหันบางหันพุ่งเด้
เป็นอีกเรื่องนึงนะครับอืม เฮ็ดเป็นหมดแต่ว่าผู้ใดสิมีเทคนิคดี
ได้เจาะ นี่เมิดอยู่บ่พ่อใหญ่
อ่า
ได้เจาะหู
นี่นะครับ
ท่อลงไปนี่ กันชุดนี่ได้เจาะหูนำบ่
ศูนย์เก้าสี
บริสุทธิ์
่
ครับ
สองสี่เก้าสามสองสี่หนึ่งนะครับนี่นะครับ
บ่ บ่ได้เจาะแม่นบ่บ่ได้เจาะหูแม่นบ่คันว่าตาน้ำมันอยู่ตื้นคันว่าเจาะหูลงไปมันจะเป็นแบบนี้
นี่ มา
ผมว่าเจาะ
เผลอๆมันสิได้มาเบิ่งอีกพ่อพ่อบอกว่าจบกันแล้วพะนะ เพราะว่ามันเอาลงบ่ได้เมื่อวานนี้ผมมาลงแล้วมันลงบ่ได้เพราะว่าจบกันแล้วแม่นจอก็คือจอใหม่เพราะว่า เจ้าที่ว่าจังไดเนาะผมอืม
เจาะแอร์เลยว่ะนี่เจาะ
คันความรับผิดชอบสร้างจอบ่มีมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับอืม
ลึกเลย จั่วเลยหานิ้วตลอด
ถ้ามีความรับผิดชอบก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ผมบ่ได้ว่าหยังนะครับอืม คันมันดีผู้ใดก็ตามหาคือเก่านะครับแม่นอยู่ในขีดตมเขาก็นำหานะครับเอาง่ายๆโลด อืม
เต็มเต็มเต็มคันว่าไปแบบนี้เรื่อยๆก็เต็ม
นี่ นี่นะครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งวันเป็นจังไดมันจะอ่อนลงจักหน่อย
คัน
บ่ต้องไหลดอกไหลลง
คันตอนนี้พอเอาที่
เอา มือนี้ก็
พอต่อจากนี้แล้วก็โหลดนิ้วสองขึ้นแท่ง
ขอบคุณมาก เด้อครับ
เอาโหลดนิ้วสองขึ้น
นี่นะครับ สวัสดีครับ
เออเพราะว่าตัวนี้นิ้วครึ่งเอากระตอนิ้วครึ่ง